หลัก ธรรมะสั้นๆนะ ที่จะนำมาฝากกัลยาณมิตร ผู้ที่ฝักใฝ่ในธรรมของพระบรมศาสดา เพื่อจะนำไปโยนิโสมนสิการ ไปปฏิบัติธรรมให้สมควรแก่ธรรม เพื่อการไถ่ถอนอุปทานความยึดมั่นถือมั่นออกมาจากกายออกมาจากใจ สิ่งที่จะนำเสนอในโอกาสนี้เป็นเรื่องของ ทุกขเวทนา ทุกขเวทนาเนี่ยมันมีอยู่สองประเภท ก็คือทุกข์ทางกาย นะ และก็ทุกข์ทางใจ นะทุกข์ทางกายเขาเรียกว่าทุกขเวทนา ทุกข์ทางใจเขาเรียกว่าโทมนัส เขาเรียกว่ารวมสองคำนี้ก็คือทุกข์โทมนัสก็คือทุกข์ทางกายและทุกข์ทางใจ นะ ทีนี้เวลาทุกข์มันปรากฏเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นทางกาย หรือว่าจะเป็นทางใจก็ตาม นะ มันก็จะมีบุคคล อยู่สองประเภทที่จะเกี่ยวข้องกับทุกขเวทนานี้ นะ ประเภทที่หนึ่ง นะเมื่อทุกข์ปรากฏไม่ว่าจะเป็นทางกาย หรือว่าทางใจก็ตาม บุคคลประเภทนี้ ก็จะเป็นทุกข์ นั่นก็คือเอาความทุกข์ทางกายและก็ทุกข์ทางใจนะ เป็นเราของเรา ในบุคคลประเภทนี้แหละ นะจะถูกอำนาจของกิเลสตัณหา ชักนำพาไป นะเพราะการเป็นทุกข์ ครับมันจะมี เขาเรียกว่า จุด ที่เรียกว่าปลายเหตุ ที่เรียกว่าผลของการเป็นทุกข์นะยังไงก็เกิดทุกข์แน่ นะเพราะเราไปเป็นทุกข์ อย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นเวลาเราเจ็บ นะเจ็บกาย คิดยกตัวอย่างเจ็บท้องเนี่ย เราจะกลายว่าท้องนี่เป็นท้องเรา นะและความเจ็บเป็นของเรา เพราะฉะนั้นเมื่อเราคิดว่า ไอ้การเจ็บท้องเนี่ยเป็นเราเจ็บแล้วเนี่ย มันจะส่งผลไปที่จิตทันที นะกายก็เจ็บ นะใจก็จะเจ็บ เพราะฉะนั้น โสกะปริเทวะเนี่ยทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นเนี่ย เพราะว่าเราไปเอา ว่ากายนี้เป็นเรา ใจนี้เป็นเรามันก็กลายเป็นทุกข์ของเรา นี่บุคคลประเภทที่หนึ่ง นะเมื่อทุกข์มันปรากฏนะก็จะไปเป็นทุกข์เป็นเจ้าทุกข์ นำทุกข์นั้นมาเป็นเราของเรา นะ ส่วนประเภทที่สอง นะบุคคลประเภทนี้เมื่อทุกข์ มันปรากฏนะไม่ว่าจะเป็นทางกายหรือทางใจก็ตาม นะเขาจะกำหนดรู้ นะกำหนดรู้ทุกข์นั้น ด้วยความเป็นจริงนะ เมื่อกำหนดรู้ทุกข์นั้นตามความเป็นจริงแล้วเนี่ย ก็จะหาเหตุ แห่งทุกข์นั้น นะเมื่อหาเหตุเจอก็จะหาวิธีดับทุกข์นั้น แล้วก็เดินตามวิธีดับทุกข์นั้น นะ เพราะฉะนั้นบุคคลประเภทที่หนึ่ง เป็นทุกข์บุคคลประเภทนี้ นะก็จะมีกิเลสเป็นตัวนำพาไป นะ ส่วนบุคคลประเภทที่สอง เมื่อทุกข์ปรากฏ เขากำหนดรู้ทุกข์นั้นบุคคลประเภทนี้ มีมรรค เป็นผู้นำพาไป นะ เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีความทุกข์ปรากฏแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางกายหรือทางใจก็ตามเนี่ย นะเราจะไปเป็นทุกข์อย่าไปเป็นเจ้าทุกข์อย่านำทุกข์นั้นมาเป็นเราของเรา ให้กำหนดรู้ทุกข์นะด้วยสติด้วยสัมปชัญญะด้วยสมาธิ แล้วเราจะแก้ไขทุกข์นั้นได้ด้วยปัญญา นะเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะหนีทุกข์ ทางกายได้เลย เพราะว่าเรายังมีกาย นะกายนั้นมันเป็นเหตุ นะเมื่อมีกายมันก็มีทุกขเวทนาเป็นผล มันดังนั้นไม่สามารถที่จะหนีความทุกข์ทางกายได้เลย นะเมื่อทุกข์ทางกายมันเกิดก็อย่าไปเกิดทุกข์ทางใจนะเพราะทุกข์ทางใจเนี่ย ที่จะปรากฏได้ก็เกิดจากเราไปมีความยึดมั่น ในทุกข์ทางกาย นะเพราะฉะนั้น เมื่อเวลาทุกข์ปรากฏแล้วเนี่ยให้เราเป็น ผู้กำหนดรู้ทุกข์อย่าเป็นผู้ทุกข์ นะ นี่คือธรรมะที่นำมาฝากกันในช่วงนี้นะขอติดตามธรรมะที่มีประโยชน์ในลำดับต่อไป และที่สำคัญ ให้กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ